าวนะครับ อืม วันนี้มาลุ้นกันนะครับว่า วันนี้จะมีผู้ใดเขาแน่เนาะ จะมีใครโชคดีกันนะครับวันนี้ เรียกแม่เขียวน้อยจะเข้าบ่นะครับ เข้าต่อบ่ นะครับหรือเรียกแม่ไพ่จะเข้า อืม อืม งามจังครับครับ อ่ะลุ้นกันนะครับ มาสายจังหน่อย <laughs> เอฟ ซี ท่านเขาว่าพอเนาะนะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี เขามาผู้แรกนะครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เขามาติดตามเนาะ มาลุ้นหวยกันมาเลยนะครับอืม ว่าอะไรสดตรงมาเว้นเนาะนะครับ วันนี้ก็หลายท่านหลายคนเนาะลงแห่นะครับ ทางหอยพื้นบ้านเฮานะครับ อืม นะสู่กันต่อครับ ลุ้นกันต่อวันนี้นะครับ หลายท่านหลายคนมาเนี่ยนะครับมีทั้ง น้องเอียนเข้ามาเด้อครับน้องเอียนเทวดาน้อยนะครับ ลูกสาวแม่พรก็ลงให้ไปแล้วนะครับ หลวงปู่วัดป่าอุดรนะครับนาทิตนะครับ หมดก่อนนะครับเรื่องหลวงปู่ให้นะครับ สิบเก้าตัวเดียวนะครับโอ้ออกสองศูนย์ ศูนย์สองเนาะ มันบอกว่าคนบอกขึ้นแต้มสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเอซี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ลุ้นไปน้องกันเนาะเนี่ยโอ้ย เขาปังๆยังหมดเลยนะสามตัวแตกแล้วเนาะ หลายงวดแล้วนะครับสามว่าเขาห้อง สองตัวแตกสามตัวแตกนะครับให้ เอฟ ซี ทั้งช่องชื่นใจได้เทียเลยนะเนาะ อืม อยากให้ เอฟ ซี ได้อยู่นะครับ คือว่ากันมาเนี่ยแน่นอนเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับรวยยกช่องเนาะนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับที่เข้ามานะครับเมนทั้งช่องเนาะ เลขไม่ไพ่ก็มีคนตีเจ็ดแปดสามนะครับ เจ็ดแปดสามมาสั่นเนาะ พ่อสมบัตินะครับก็ตามไปเด้อนะครับพ่อสมบัติอาจารย์อิทขอพักครับช่วงนี้ ขอขอบคุณหลายๆครับถึงบริสุทธิ์ก็ไม่กำลังใจขอบคุณหลายๆด้วยครับ ขอบคุณมากๆเลยครับอืม แม่ตุ้ยซิมผักกาด กาดเดาเบิ่งขม บ่ซั่น ซิมผักกาดเดาขมบ่ซั่นนะครับ สี่หามาเลยวันนี้อ๋อซื้ออยู่ครับมื้อนี้ ผมเลยตามอยู่สี่หามาเลยซื้อนักเลยนะครับอืม มื้อนี้ตามอยู่ครับสี่หาตามอยู่ อืม ผมเลยตามอยู่เด้อนะครับสี่หาขอบคุณหลายๆครับ นะครับสองสอง เก้าสี่ไม่ได้ซื้อนะ <laughs> นะครับ สี่ห้าวันนี้หมอรวยครับสี่ห้าแม่นครับ ซื้อหลายเลยหมอรวยมื้อนี้สี่ห้านะครับ เพราะว่า เครียดหนวดก้อนเนาะ หลายๆท่านหลายๆอาจารย์ว่าเขานะจะมาเขามื้อนี้ล่ะ แต่ว่าแน่นะครับสี่ห้านะครับ เต้าระวังเก้าสี่เห็นไหมนะครับ ติดตามได้เด้อนะครับนะครับว่า บุญนำมีเขียวน้อยนะครับ เอฟ ซี บอกว่าคอมเมนต์ว่าติดตามตลอดจ้าแต่ก็บ่ได้ซื้อน้ำเลยบุญบ่มีน้ำมีเขียวน้อย น้อง น้องวันนี้ ตามคือเก่านะครับคุณบอกว่า ครับนางอำภา ตามหลวงพ่อออกตามหลังสองศูนย์นะครับ เอฟ ซี ฮะ นะครับเดี๋ยวก็ตอบคอมเมนต์ให้เด้อนะครับ อาจจะไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์เด้อนะครับกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจเนาะ ติดตามตลอดนะครับเพิ่นว่า นะครับ คอยซื้อสามศูนย์ไทยนางอำภาโอ้ยสนุก นะครับนางอำภาสามศูนย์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 มันบอกสองศูนย์เนาะ เออ สาธุสี่หาครับผมนะครับ แมนมารถกับจัดสี่หากันนวลเลยนะครับ แกรับมันนะครับวันหันนะเว้ย ผู้ใดก็มิแต่สี่หาเนาะนะครับ สอกสี่ตัวก็ดีนะครับ ขอให้สี่ตัวแตกเลยเนาะนะครับ อืม สองสองมาไทยนะครับ ขอซื้อเก้าเจ็ดสามตัวละพันมาสั่น <laughs> โอ้ เอฟ ซี เพิ่น ซื้อเก้าเจ็ดสามตัวละพัน คูณพันมารวยสองตัวอีก เบิดหลายพันบน วันลี่ ได้เรียกประตูคอนโดศูนย์สอง ประตูห้องเบาเนาะ <laughs> เบาเลยกับฝันล่ามกเลยเด้นะครับ วังวังเรียกไทยหันเนาะฝันล่ามก ก็ขึ้นที่ได้ว่าเอ๊ะฝันว่า ได้ ลามก <laughs> ตามลามกก็เลยประกาศเบาเนาะนะครับอืม กตีสองแปดศูนย์อยู่เลย บ่ตัดสองศูนย์เนาะอืม เสียดายที่กันครับ เอาสิบเก้าตัวนี้นะครับ อืม อืมเด็กเต้าเก้าศูนย์เนาะ เต้าเนี่ยเขาตีเก้าศูนย์เนี่ยหมอเลยก็เริ่ม เริ่มลงเก้าศูนย์ให้ไม่เขียวหน่อยเนาะ ก็กสิหลายตัวขึ้นมาหรอวะเนาะ อ่ะเดี๋ยวรุ่นเลขไทยน้องกันครับ รุ่นรุ่นหวยเล่าน้องกัน อ่าเลขลาวกำลังจ่อแล้วนะครับ อ่ะเหลือสามลูกครับ อืม เหลือสามลูกเท่านั้นนะครับ
หน่วยบัตรหมายเลขเสี่ยงประจำหลักครั้งที่สี่
อ้าวครั้งที่สี่แล้วนะครับ
ได้แก่หมายเลขหนึ่งขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่หน่วยตุ้มหมายเลขหนึ่งพร้อมด้วยคณะกรรมการออกมาประจำที่อยู่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่สี่ เงื่อนไขในการรับเอาเงินรางวัลหวยพัฒนา ใบหวยที่ถูกรางวัลต้องอยู่ในสภาพปกติบ่มีห้อยลึบขีดค่าเปื้อน บ่ปลอมแปลงตัวเลขใดๆท่านจึงสามารถแลกรับเอาเงินรางวัลได้ในระยะสิบวัน นับตั้งแต่มื้อออกเลขรางวัลเป็นต้นไป
มาสามตัวแตกไหมแม่วันนี้ กึ๊บอ่าลงแล้วครับ
ขอขอบใจนำคณะกรรมการขอให้พนักงานออกเลขรางวัลจับเอาหน่วยบาทและนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักแสน
หลักแสนครับ ว่างหลักแสนแล้วครับ
ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลหมุนอุปกรณ์เลขเสียงประจำหลักเป็นครั้งที่ห้า
ครับอ้าว หลักที่ห้ามาแล้วครับ หลักที่ห้านะครับ
หน่วยบัตรหมายเลขเสียงประจำหลักครั้งที่ห้า ได้แก่หมายเลขสอง
หมายเลขสองครับ
ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่หน่วยตุ้มหมายเลขสองพร้อมด้วยคณะกรรมการออกมาประจำที่อยู่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่ห้า การจัดตั้งการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาแมนรวมศูนย์อยู่บนเดียวที่สำนักงานใหญ่ของบริษัทรัฐวิสาหกิจหวยพัฒนา ซึ่งจะนำใช้ผลการออกเลขรางวัลเป็นเอกภาพกันในขอบเขตทั่วประเทศมีจุดประสงค์ให้ประชาชนได้ผ่อนคลายอารมณ์ในการเสี่ยงโชคชิงรางวัลด้วยความสมัครใจเท่านั้น ขอขอบใจนำคณะกรรมการ ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลจับเอาหน่วยบานและนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักหมื่น ต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการเสี่ยงหน่วยบานหมายเลขประจำหลักเป็นครั้งที่หกขอเรียนเชิญ
หลังหมื่นมาแล้วครับ
ขอขอบใจนำคณะกรรมการ หน่วยบานหมายเลขเสี่ยงประจำหลักครั้งที่หก ได้แก่หมายเลขหกขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่หน่วยตุ้มหมายเลขหกพร้อมด้วยคณะกรรมการออกมาประจำที่อยู่อุปกรณ์วงกลม ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการ ย่อคันยกเพื่อเสี่ยงให้หน่วยบานตกลงมาสู่บนห้องหับทางด้านนอก ขอเรียนเชิญ
อ่ะครั้งสุดท้ายแล้วครับ กึบอ่า
ขอขอบใจนำคณะกรรมการ ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลจับเอาหน่วยบานและนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักหน่วย
อ้าวลูกสุดท้ายรักหน่วยตัวนี้
ขณะนี้หน่วยบานทั้งหกหน่วยบานก็ได้ถูกนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับตามตำแหน่งที่จกเสียงได้เป็นที่เรียบร้อย ต่อไปคอยพนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาหน่วยบาน และทำการไขหน่วยบานเพื่อเสนอผลของการออกเลขรางวัลอย่างเป็นทางการ
นะถือในเด้อพวกนี้ ขอให้ มาในเด้อ
ในเวลานี้ พร้อมแล้วที่จะประกาศผลการออกเลขรางวัลให้บรรดาท่านได้รับทราบ ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนา ประจำงวดที่แปดออกข้างวันที่สิบเก้าเดือนมังกรปีสองพันสิบหก รางวัลเลขหกโตเลขที่ออกได้แก่ หมายเล
หมายเล ข
ข
ปากกาแดงไม่แห้งพี่น้องมันนะ
เก้าศูนย์เจ็ด เจ็ดแปดเก้า
แปดเก้าโอ
เก้า
้
ศูนย์เจ็ด
เจ็ดแปด
เจ็ด แปดเก้าเลขหาตัวได้แก่หมายเลข
ฮะ
ศูนย์เจ็ดเจ็ดแปดเก้าศูนย์เจ็ดเจ็ดแปดเก้า
ผมแม่น
เลขสี่ตัวได้แก่หมายเลขเจ็ดเจ็ดแปดเก้าเจ็ดเจ็ดแปดเก้า
อืม อืม
เลขสามตัวได้แก่หมายเลขเจ็ดแปดเก้า
แม่นหมอรวยถือขึ้นเตะ
เจ็ดแปดเก้า
หมอรวยเอาเลขน้องน้องแอนมาเล่น
เลขสองตัวได้แก่หมายเลขแปดเก้า
หึ
แปดเก้าและเลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขเก้า
แม่นบ่
หมายเลขเก้า
โอ้ยไม่มั่นใจแล้ว เออไปเอาเจ็ดอย่างนั้นเนาะ
ผลการออกเลขรางวัลหวยเลขหกตัวก็ได้ออกมาสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย
อืมฮึ
ต่อไปแม่จะได้สืบต่อทำการออกเลขรางวัลสลากพัฒนาหาผักสี่สิบห้า
แปดเก้า เจ็ดเจ็ดแปดเก้า
ฝ่ายพนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาประจำหน้าที่
เออเลขไผเนาะเจ็ดเจ็ดแปดเก้าเนาะ น้องแอนตัวนี้ หนึ่งเจ็ดแปดอืมนี่
ในโอกาสต่อไป ขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวได้ให้เกียรติออกมาประจำหน้าที่เพื่อทำการออกเลขรางวัล
หมอรวยเฮ็ดเป็นเจ็ดเจ็ดแปด เจ็ดเจ็ดแปดเก้าเจ็ดเจ็ดแปดอืม
ขอเรียนเชิญ
เบิ่งน้องแอนครับเกือบแมนแตกเนาะ หมอรวยตีเป็นเจ็ดได้ได้เรื่องหนึ่งนะครับเบิ่งเบิ่ง
สลากพัฒนาห้าทับสี่สิบห้ารางวัลที่หนึ่งต้องถือหาหมายเลขสี่เลขนำจะสลับตำแหน่งกันไป
นี่เลขน้องแอนนะครับ อืม หมอรวยไปแก้เป็น
เลขท้ายต้องถือ
เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดแปดหมอรวยลงเป็นเจ็ดเจ็ดแปดเนาะนะครับ อืมเจ็ดเจ็ดแปด หมอรวยลงเป็นเจ็ดเจ็ดแปดเกือบเป็นสามตัวแตกครับโอ้ยอยู่ขนาดเนาะ เออ มาเบิ้ลอีหลีนะครับวันนี้เนาะ อืม เลขนาทิตนะครับอืม <laughs> เลขนาทิตหนึ่งหนึ่งนะครับออกเจ็ดเจ็ดเนาะหนึ่งหนึ่งนะครับให้แปลงเป็นเจ็ดเจ็ดได้เด้อนะครับ นี่เก้าแปดก็ได้เด้อเนี่ย เก้าสามมรตีเก้าแปดนะครับก็ ผู้ได้แปลงเลขก็คงจะได้เนาะเก้าแปดแปดเก้านะครับแปลงเลขแรกครับเลขหลวงปู่หลวงปู่บอกเรียกอย่าปึกกันนะ <laughs> หลวงปู่บอกว่าอย่าปึกนะครับโอ้ ให้แปลงดีๆเดี๋ยวเบิดนะครับเลขหลวงปู่เนาะหลวงปู่บอกว่าซื้อเลขอย่าปึกหลายนะ นะครับผู้ได้ซื้อเจ็ดเจ็ดนะครับหรือเก้าแปดก็คงจะได้โชคเนาะ เก้าแปดแปดเก้านะครับสำหรับหนึ่งหนึ่งเก้าแปดนะครับ เพราะว่าหลวงปู่บอกอย่าปึกเพิ่นว่า <laughs> อย่าปึกเพิ่นว่านะครับ <laughs> หลวงปู่บอกอย่าปึกเด้อนะครับเพราะได้ ตามเลยปู่คงจะได้โชคกันเนาะนะครับ เพราะว่ามันเป็นเลข เลขหนึ่งหนึ่งก็เป็นเจ็ดเจ็ดมาแล้วครับอืม ส่วนเลขเก้าเลขสามก็เป็นเลขแปดเนาะ อืม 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 งวดนี้ไหมครับ ถึงได้มาบางงามเหรอ อืม แม่ไม่เก๋ครับเนี่ย ฝันเห็นปูสี่ห้าแปดเก้านะครับเนี่ย อืม ออกย้อนหลังครับอายุเลขปูเพิ่นนะครับของเมื่อกี้เลขไทยบอกเล่าครับเก้าแปดฝันเห็นปู นะครับอายุปูเก้าสิบแปดแปดสิบเก้านะครับอืม ย้อนหลังเนาะ อืม อืม แม่ติ๋มเสียงกระซิบอืม เลขหนึ่งปูแปดเก้านะครับออกอีกแล้วนะครับออกย้อนหลัง เลขหนึ่งปูแปดเก้านะครับน้องปู รัฐบาลไทยแปดเก้าออกย้อนหลังเนาะ อืม โอ้เลขพอลี่เขาสามตัวป่ะครับอืม พอลี่สามตัวแตกป่ะ อืม เลขพอลี่แตกสามตัวนะครับ
โปร สิบเอ็ด สิบเอ็ด ลดเหลือ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทกับนาฬิกา S Watch Power ลดทันทีจาก หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท เหลือเพียง หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท S
ค่ะมื้อนี้มาตามแนวทาง
เดี๋ยวเบิ่งพอลี่นะพอลี่เขาตัวใด โอ้ เจ็ดแปดเก้า
สี่สิบเก้าก็มี
โอ้
หกเจ็ดแปดหนึ่งศูนย์เก้า
โอ้สามตัวเนาะของพอลี่เขาเนาะ
เด่นหกกับแปด
เสียว่าบ่ได้อัน
แปดแปดจัดสามตัวกับหกศูนย์เก้า
เอาหกใส่แล้ว เอาขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่ตามเราชมนะครับสวัสดีครับ